ลหลแกแหวตตนเนี่ยสะเตนน่ะจะทายออกกือจุมนเลยเอาแล้กก็จะคอนี่ให้เราอุยานอให้เราชอบกจะกือเนาะเนี่จะพอจะให้ดูก่อนหนอวิวดูวีอีจะพอคือนพอเดตาขาดดอเนะว้าแต่ืออหนอเบบเบนนอดีกูหนอเลยคนี่พอเที่ยวนอพอเที่ยวดิค่ะดอุเวนอ Parat nament hoyer, eller kaner. Lade, kugor, eller kugor, kugor, parat dog, eller noget. Kaner, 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 เอก้ใออกสกอจะก็ออกเห็นน้ำนะพ่แม่คือแบบว่าวีระอันนีสกัดดอลล่าใ้เอเบียบมาดูดูสกัดดอลชิคกี้ชิคกี้นิดอื้อหอชิมนะอม คุณกูเอใครเนพอแลก็จะความอคาคาที่แกเชื่อคาเอคาเอโซนนั่นแต่แหละอะแกกแต่ละออเราวาาดอเนาะนาดอเดกแล้วก็จนเีดแค่ ดอกตืนอ่ะแก่ได้ยน่ะนอักาดน้อกขาุยอ่ะเนาะออกเดินเล่ทอทอแล้วก็จอคนนาะทอปัญญาเองอันนี้ผิดตีล่ะแเรจะตดนุ่มนดสนวีอ่ะปี้วแม่เราก็สาน้อเล็กก็จะข่